ทุเรียนหนามดำมีอนาคตไหมมีคำถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนหนามดำเนี่ยค่ะว่ายังปลูกได้ไหมอนาคตจะดีหรือเปล่าปลูกไปแล้วจะมีแหล่งรับซื้อไหมราคามันจะยังดีหรือเปล่าในอนาคตห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามที่ได้รับเยอะมากแล้วก็เอาจริงๆนะควีนโอก็เคยตอบคำถามไปในหลายๆคลิปแล้วด้วยแต่ว่าคลิปนี้จะมาสรุปสั้นๆให้เข้าใจได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะถ้ามองในแง่ของชาวสวนนะคะทุเรียนหนามดำเนี่ยค่ะก็จะเป็นทุเรียนที่ปลูกง่ายทนโรคเทียบกับหมอนทองแล้วเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเบญจพรรณเนี่ยค่ะก็จะทนโรคมากกว่าหนามดำไม่ได้ทนแล้งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอสภาพอากาศร้อนแล้งเนี่ยค่ะดอกของเขาก็ยังร่วงได้ยากกว่าทุเรียนหมอนทองหรือว่าทุเรียนพันธุ์อื่นๆรวมถึงเวลาที่ติดลูกไปแล้วเนี่ยก็จะติดออกมาเป็นพวงเป็นช่อเยอะมากจนเราจะต้องตัดทิ้งเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดลูกได้ง่ายติดดอกได้ง่ายมันก็เพิ่มโอกาสในการที่เราจะขายได้เยอะขึ้นข้อสามคือเขาจะไม่ค่อยมีอาการแตกใบอ่อนถ้าเทียบกับมูซังคิงแล้วอะค่ะเขาจะแตกใบอ่อนได้ง่ายมากกว่ารวมถึงเวลาที่เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าถ้าโดยเฉพาะแตกใบอ่อนในช่วงที่เขากำลังสร้างเนื้อกำลังเป็นลูกเนี่ยค่ะมันจะทำให้ทุเรียนเป็นเตาเผาเป็นทุเรียนที่เนื้อไม่ได้คุณภาพบางทีก็เป็นเนื้อสีเทาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนามดำก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องพวกนี้ข้อต่อมาก็คือหนามดำเป็นทุเรียนพันธุ์เบาอะค่ะเขาจะมีน้ำหนักประมาณสองไม่เกินสามกิโลซึ่งสองกิโลสองกิโลกว่าเนี่ยค่ะเป็นขนาดที่ตลาดต้องการไม่ใช่เฉพาะทุเรียนเบญจพรรณอย่างเดียวนะคะแต่ว่าหมอนทองเองก็เหมือนกันถ้าทำลูกให้ได้อยู่ในประมาณ สองถึงสาม กิโลเนี่ยพื้นสองหรือว่าพื้นสอง สาม สี่เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ขายได้ราคาดีที่สำคัญนะคะเวลาที่ทำลูกออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ทรงเป็น เอ บี ซะเยอะกว่าเนื่องจากว่าผลของเขาจะมีลักษณะกลมสวยคล้ายๆกับก้านยาวอะค่ะคล้ายๆกับกระดุมเลยคือแบบกลมสวยเราแค่ทำน้ำหนักเราปั้นทรงได้ง่ายกว่าทำหมอนทองด้วยซ้ำจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากในการตัดสินใจที่คนจะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าลูกมันสวยเราก็มีอำนาจในการต่อรองทำให้ขายได้ราคาที่สูงด้วยค่ะที่สำคัญนะคะหนามดำเป็นทุเรียนเบญจพรรณเขาจะมีช่วงอายุที่สั้นกว่าหมายความว่าออกลูกได้เร็วกว่าหมอนทองค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยวันนะคะถ้าเป็นหมอนทองก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันใช่ไหมคะบางทีขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยนะอากาศไม่เหมือนกันก็อาจจะเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวันเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตัดก่อนขายได้ก่อนทุเรียนมาก่อนก็จะขายได้ราคาแพงมากกว่าทุเรียนที่มาหลังๆถูกไหมคะปัจจัยอีกข้อนึงในการตัดสินใจว่าจะปลูกหรือไม่ปลูกก็คือเรื่องของตลาดนะคะด้วยความที่เป็นทุเรียนพันธุ์เบาแล้วเนื้อเหลืองเข้มอะค่ะคนจีนที่ทานเนี่ยเขาจะทานเป็นยาค่ะเขาจะรู้สึกว่าทานเพื่อความอบอุ่นทานเพื่อเป็นการบำรุงร่างกายไม่ได้ทานเพื่อความอร่อยเป็นความฟินแบบโดยเฉพาะอะค่ะพอมันเป็นการทานเพื่อสุขภาพเขาก็จะยินดีซื้อค่ะไม่ว่าจะราคาแพงมากน้อยแค่ไหนกลุ่มตลาดก็จะเป็นกลุ่มตลาดเฉพาะเป็นตลาดบนเท่านั้นเป็นคนที่มีกำลังซื้อไม่ใช่คนทั่วไปไม่ใช่ทุเรียนตลาดนัดนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของคู่แข่งค่ะด้วยความที่หนามดำมีปลูกไม่กี่ประเทศนะคะก็มีแค่มาเลเซียที่นิยมกินแล้วก็นิยมปลูกแล้วก็ส่งออกไปขายยังประเทศจีนเพราะฉะนั้นในเมื่อคู่แข่งยังไม่เยอะถ้าเราสามารถปลูกได้ดีมีคุณภาพส่งไปขายมันก็จะเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อเนี่ยค่ะตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะแล้วเราก็จะขายได้ราคาดีราคาแพงด้วยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวเลือกดังนั้นนะคะใครที่ยังสงสัยยังลังเลยังตัดสินใจอยู่ควีนโอแนะนำเป็นแบบนี้ค่ะคุณมีที่ดินอาจจะไม่จำเป็นจะต้องปลูกหนามดำทั้งแปลงเลยอะค่ะคุณอาจจะแบ่งสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่า สี่สิบ สิบ หกสิบ แบ่งบางส่วนไว้ปลูกทุเรียนหนามดำเพื่อที่จะดูว่าปลูกแล้วมันดีหรือเปล่า แล้วเวลาตัดขายคุณตัดได้ก่อน ก่อนที่หมอนทองจะออกมา แล้วเมื่อคุณตัดได้ คุณก็จะรู้อะค่ะว่าราคามันสูงกว่า ราคาดีจริง มีอนาคตจริง ๆ หรือเปล่าควีนโอมีประสบการณ์ขายทุเรียนทำทุเรียนส่งออก แล้วก็ตัดทุเรียนมาแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้อนาคตดีไปได้แน่นอนค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ